นะครับให้นำออกด้วยนะครับเพราะตอนนี้นะครับสถานที่อาบน้ำควายไม่มี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานประกวดกระบือครั้งที่ 1จังหวัด
นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเดินเข้าไปอาบน้ำได้ครับจะเป็นปัญหาอย่างมากเลยครับ
ร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 4 พฤศจิกายน
ครับก็
พศ 2566 นะครับ
สรุปนิดนึงเมื่อสักครู่นะครับคำว่าเชื้อจุลินทรีย์
ตอนนี้อยู่ข้างหน้าผ มชื่อ
ปกติแล้วเนี่ย
เพชรสยามครับ
เจ้าเพชรสยามนะครับผม
ไม่ว่าวัวหรือควายหรือแพะแกะซึ่งเป็นสัตว์กระเพาะรวม
ควายยักษ์ของเมืองอุทัยเลยนะครับวันนี้ครับ
นะครับ สัตว์กระเพาะรวมแปลว่ามันมีสี่กระเพาะ
มาโชว์ตัวที่
มันไม่มีกระเพาะเดี่ยวเหมือนคนเหมือนหมา
จังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 1 นะครับ
นะครับเหมือนหมูหรือพวกกระเพาะเดียว
สำหรับพี่น้องนะครับที่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับ
ถ้ามีกระเพาะเดียวกินเข้าไปปุ๊บจะย่อยที่กระเพาะนั้นเลย
ก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ตัวจริงใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับ
เพราะมันจะมี
ตอนนี้เพชรสยามสูงเท่าไหร่ครับผม
น้ำย่อย แต่ในควายเนี่ย
176แล้วครับ
น้ำย่อยมันจะอยู่ที่กระเพาะสุดท้าย
176 เซนติเมตรนะครับ
นี่คือกระเพาะที่สี่พวกเราตอบไปแล้วเนาะ
เพชรสยามนะครับ
แต่กระเพาะแรกเนี่ยเป็นกระเพาะรูเมนเขาเรียกว่ากระเพาะหมักหรือกระเพาะผ้าคี้ว
เพชรสยามนี่เขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะครับผม
มันจะมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่มากมาย
พ่อลุงเพชรครับ
ซึ่งจะช่วยในการหมัก
พ่อเป็นพ่อลุงเพชร
แม่ปีใหม่
นะครับ แม่ปีใหม่
ทำให้หญ้าที่กินเข้าไปเนี่ย
โอ้โห
เกิดการย่อยสลายโดยไม่ต้องใช้
จุดโดดเด่นเขาตรงไหนบ้างครับผม
น้ำย่อย
ก็น่าจะเป็นโครงสร้างนะครับ
ย่อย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 
โครงสร้างใหญ่
แต่
แข้งขา
นะครับ
ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงตัวเองได้จนกว่าจะ
แข้งขาไม่ว่าจะเป็น กะโหลก
ครับ
หน้าเขานะครับผม
ได้รับการย่อยจากกระเพาะที่สามและที่สี่ที่สามมากเล็กน้อยแต่ที่สี่มากที่สุด
เขามีหน้าเขาที่ใหญ่มากนะครับ ตาเขาก็น่ารักมาก
ก้มลง
ภาษาในทางการ
นะครับแล้วก็จะเป็น
กระเพาะรูเมน
ควายที่มีกระดูกโครงสร้างใหญ่
กระเพาะแรกกระเพาะที่สองกระเพาะเรติคิวลัมใช่ไหม
นะครับ ปัจจุบันนี้เขาสูงเท่าไหร่แล้วครับผม
กระเพาะที่สามกระเพาะ
176แล้วครับ
ต้องถามนักเรียน
176 เซนติเมตรท่านผู้ชม นะครับ
โอมาซัมกระเพาะที่สี่อาโบมาซัมใช่ไหมนักเรียนจะรู้
แข้งขาใหญ่มากครับ
นะครับกระเพาะที่สี่ก็คือกระเพาะสุดท้าย
แข้งขาใหญ่มากนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยครบนะครับ
อันนั้นเองนะครับจะมีน้ำย่อย
แล้วก็จะเป็นหน้าเขาที่เปิดกว้าง
ก็บทสรุปก็คือว่าสัตว์เหล่านี้นะครับ
นะครับเขาใหญ่
มันจะย่อยอาหารที่มีไฟเบอร์ได้สูงไฟเบอร์แปลว่าอาหารที่มีเยื่อใย
มาดูส่วนท้ายเขานะครับ
เยื่อใยก็พวกหญ้านะครับ
ส่วนท้ายเขาใหญ่มากครับ
ซึ่ง มีโปรตีนต่ำนะครับหญ้าเนี่ย
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่
มีโปรตีนประมาณ 8-10%
มีน้ำเชื้อจำหน่ายไหมครับผม
นะครับ
มีครับ
แต่ขณะที่ฟางมีโปรตีน
น้ำเชื้อจำหน่ายยังไงครับผม
หลอด 2,000 ชุด 20,000
แค่ 2-3% เพราะฉะนั้นวัว
หลอดละ
หลอดครับ
ควายกินฟางจึงไม่อ้วน
2,000 หลอดละ
กินให้ท้องอิ่ม
2,000 นะครับผมชุดละ
แต่ถ้าจะให้ฟางมีคุณค่าทางอาหารสูง
12 หลอด
12 หลอด
เอาให้ไปหมัก
ชุดเท่าไหร่ครับ
20,000
โดยใช้ยูเรีย
ชุดละ 20,000
20,000 12 หลอดครับ
6% นะครับหมักไว้ 21 วัน
วันนี้มาให้ 15หลอดนะครับ
ฟางนี้จะย่อยสลายวัวกินจะอ้วนขึ้น
นี่คือ
เพราะว่า ยูเรีย
เพชรสยามนะครับผม
มันมีธาตุไนโตรเจนไนโตรเจนจะแตกตัวเป็น
ของผู้ใหญ่แคทควายงาม
ครับผม
โปรตีน
เมืองพระชนก
ครับผม
จังหวัดอุทัยธานี
ทำให้
ครับผม
นะครับผม
ฟางซึ่งผ่านการหมัก
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเบอร์โทรติดต่อไปด้วยครับ
มีโปรตีนสูงขึ้น
อ๋อคือติดต่อ
ผม
เทียบเท่ากับหญ้าสด
ทางเพจผู้ใหญ่เลยครับโดยตรงเลยครับ
เพจผู้ใหญ่แคทควาย
ครับ
หญ้าสดมีประมาณ
งามนะครับผม
8-10%
นะครับ
นะครับแต่ถ้าพืชตระกูลถั่วเนี่ย
สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่อยากได้น้ำเชื้อนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ
วัวควายกินจะอ้วนพืชตระกูลถั่วก็เช่นพวก
ครับผม
ใบ
เอาเลยครับบอกเบอร์มาเลยครับ
กระถิน ใบ
094
มะขามเทศนะครับ
669
ใบ
7899 นะครับ
ฉำฉาพวกนี้เป็นพืชตระกูลถั่ว
ผู้ใหญ่แคทควายงามนะครับผม
วัวควายกินจะอ้วนง่าย
ครับมีเชื่อบริการด้วยนะครับ
นะครับ สังเกตว่า สมัยก่อนโบราณเนี่ย
โอ้ใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับผม
เวลาฝนตกควายมันจะวิ่งไปกิน ลูกฉำฉาใช่ไหมฉำฉาที่ร่วงใต้ต้นฉำฉา
สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ควายมันจะชอบกิน
สวัสดีครับผม
ในนั้นก็เป็น